อากาศดีนะคะ หิมะละลายเกือบหมดแล้วค่ะ เหลือฝั่งนี้นิดหน่อย ไปธนาคารสักหน่อยค่ะ ได้เวลาโอนตังให้คุณแม่ ดอกไม้เหลืองโผล่มาแล้วค่ะ ที่เนี่ย นี้เขายังไม่เอาต้นคริสต์มาสออกเลยค่ะ สงสัยไม่รื้อออกแล้วมั้ง มาเดินเล่นค่ะ มาเดินเล่นค่ะ อากาศดีๆ ตรงที่เขามานั่งเล่นมาเซลฟี่กันค่ะ ข้างโรงแรม แม่น้ำ ยังไม่ละลายเลยนะคะ ละลายนิดหน่อยตรงริมๆนี่ค่ะ เราชวนเมาลี่ไปหาตักปลา เมาลี่บอกว่า น้ำแข็งแม่น้ำยังไม่ละลายเลย รอให้มันละลายให้หมดก่อนค่อยไป เวลาอยู่ว่างๆเราก็อยากหาไปทำโน่นทำนี่ค่ะ กิจกรรม จะได้ไม่เบื่อ อยู่แต่บ้านทุกวันทุกวันก็เบื่อนะคะ วันไหนไม่ได้ทำงาน วันไหนทำงานก็โอเคอยู่ค่ะ ดูเหมือนเวลามันหมดไวเวลาทำงาน ตรงโน้นค่ะที่ซักผมไกลๆนู่นค่ะที่มองเห็น เดี๋ยวหน้าร้อนก็ได้มาซักผมกันอีกแล้วค่ะ ตะวันวาวเชียววันนี้ น่าจะ10กว่าองศานะคะวันนี้ ว่ายน้ำกันค่ะ <laughs> ละลายนิดเดียวอยู่เลยน้ำแข็ง อากาศดีดีค่ะวันนี้ น่าจะ10กว่าองศา ตะวันแวววาวเชียว เสร็จจากธนาคารมาแวะชมวิวสักหน่อยค่ะ น่ามาปิกนิกเนาะแถวเนี้ย ตรงนี้รอยที่ว่าการอำเภอเมือง ของอาราวุธค่ะ เป็นหลุมหิมะแล้วตอนนี้ หลุมน้ำแข็ง เราเพิ่งเห็นข้างล่างตรงโน้นนะคะ มีห้องใต้ดินด้วยค่ะตรงโน้น ยังเหมือนหลุม เหมือนที่หลบภัยเลยนะ ตรงนี้เราเพิ่งเห็นนะเนี่ย มันมีห้องใต้ดิน ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเป็นเมือง เนี่ย เป็นที่ว่าการเมืองอาราวุธตรงเนี้ย เนี่ยตรงโน้นน่ะเห็นไหม ตรงที่รถจอด2คันน่ะ ใช่หลุมหลบภัยเปล่า <laughs> ดูสิ บ้านเราตรงทางเดินละลายสวน ในสวนยังหนาอึ้งตึ้งอยู่ค่ะ เมาลี่เอาตะข่ายมากันกระต่าย กระต่ายมัน มากินตรง ใต้กินกิ่งเปลือก ต้นไอ แอปเปิลเต็มไปหมดเลยค่ะปีนี้หิมะตอนแรกเคียงเอวเลยนะคะ นี่ก็ละลายลงเยอะแล้ว ก็แฉะๆค่ะ ข้างนอก ดูตรง ราวผ้ายังกองพะเนินเทินทึกอยู่ค่ะ เมื่อวันก่อนเราปีนไปตากผ้ากันกับลูก ตรงนี้ยิ่งสูงเคียงคอเราเลยค่ะ แต่แปลงผักยัง เคียงเอวอยู่นะคะ ละลายนิดเดียวขอบบ้าน แปลกนะบ้านเราหนากว่าเพื่อนบ้านเยอะเลยค่ะ สูงเป็น2เท่า ในสวนต้นไม้ก็เริ่มโผล่มาแล้วนะคะ เห็นบาง ดินบางที่แล้วค่ะ ละลายละ ฝั่งนี้แต่ฝั่งแปลงผักไม่ละลายเลย งงจัง ฝั่งนี้ต้นไม้กำลัง โผล่ ทิวลิปด้วยค่ะ เห็นเมื่อกี้เดินมาเห็นเพื่อนบ้านกำลังตัดรั้วค่ะ โผล่ละ ดูข้างหลังบ้านยังหนาเตอะอยู่ค่ะ เกียงเอว เยอะมากรอยมันร่วงจากหลังคา อากาศดีค่ะวันนี้ เดินไปทำงานช่วงเย็นมา แวบหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ใกล้บ้าน เราไปแล้ว ลืมเอาเสื้อ กันหนาวใส่ไปด้วย แต่ก็ไม่หนาวนะคะ สบายสบาย วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ ซักผ้าตากแดด แดดแจ๋เลยค่ะ ทำงานบ้านกระจอกกระแจกค่ะวันนี้ มารีออกไปธุระข้างนอก เราอยู่บ้านทำงานบ้าน ทำนั่นทำนี่